สวัสดีครับทุกคนวันนี้ป๊อกอยู่ที่งานมหกรรมของดีของภาคอีสาน จัดอยู่ที่สวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจังหวัดสุรินทร์หรือสวนใหม่จังหวัดสุรินทร์ครับ เป็นยังไงบ้างครับ การแสดงก็จบลงไปสวยงามอ่อนช้อยนะครับ ภายในงานนะครับยังจัดไฟสวยงาม มีมุมถ่ายรูปสวยๆอีกเพียบ บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดต้องมาถ่ายรูป และสิ่งสำคัญงานมหกรรมของดีภาคอีสาน มีร้านค้าทั้งของกินของใช้มากมายให้เดินช็อปกันแบบจุกๆ และที่เด็ดคือสินค้าโอท็อปจากทั่วภาคอีสานที่ยกมาไว้ในงานนี้ทั้งหมดแล้วนะครับ เราต้องมานะ เราต้องมาดูนะ เราต้องมาดูว่าของดีภาคอีสานมีอะไรบ้างนะครับ ของกินของใช้มาจับจ่าย และสิ่งสำคัญในงานนะครับ ก็จะมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนานาชาติ จะมีต่างชาตินะครับมา ทำการแสดงให้กับพวกเราได้รับชมนะครับ นี่เป็นการเปิดพิธีนะครับ มาถึงพอดีเลย ประเทศไทยของเราไทยแลนด์ <laughs> เปิดตัวอย่างกับมิสแกรนด์ดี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  เดินเข้ามาในงานนะครับ ก็จะบอกเลยว่าจัดซุ้มนะครับทางเดินนะครับ ให้ถ่ายรูปนะครับ จัดไฟได้สวยมาก จะบอกว่าถ่ายรูปออกมา คือ สวยจริง ๆ ดูจากคนไปถ่าย ไม่รู้อะนะ ชมตัวเองไว้ก่อนไม่มีใครชมเราก็ชมกันเอง มาเดินดูผ้าไหมครับด้านผ้าไหมสุรินทร์ก็เป็นผ้าไหมที่ขึ้นชื่อนะครับ เราต้องเดินชม ภายในงานคือเยอะมากๆครับ มาจับจ่ายใช้สอย มาเลือกซื้ออีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นผ้าไหมกาฬสินธุ์นะครับ บุรีรัมย์ อุดรอุบลนะครับ มุกดาหาร นครพนมนะครับ ตอนนี้คือยกกันมาแบบเป็นขโยงนะครับ จังหวัดศรีสะเกษก็มาหนองคายก็มาเดินมาเดินไปไปเจอครับ จดทะเบียน สมรสบนหลังช้าง อ้าว เราจะจดดีไหมนะแต่จะจดกับใคร <laughs> ไม่รู้จะจดกับใคร <laughs> มาได้นะครับ มาเที่ยวชมงานได้นะครับ ภายในงานนี้คือมีอะไรเยอะแยะมากมายเลย มีลานกิจกรรม มีวัฒนธรรม มีการแสดงของน้องๆ หนูๆนักเรียน ที่มาแสดงโชว์เพื่อต้อนรับนั่งรับชมผ่อนคลายนะครับ ศิลปะวัฒนธรรมของคนอีสานใต้จังหวัดสุรินทร์ของเราโดดเด่นเรื่องวัฒนธรรม มาถึงนี่นะครับของกินครับผมก็จะมีของกินแบบ ต่างๆนานานะครับให้เราเลือกใช้แต่เรามาเจอนี่ ไอศครีมกะทิ จะบอกว่าหิวมากๆขอลองชิมนะครับร้านนี้คือบอกว่าอร่อยมากจริงๆครับ กะทิหอมมะพร้าวอร่อย นะครับยังไงก็มากันนะครับงานจัดถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับที่สวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจังหวัดสุรินทร์นะครับแต่เราขอกินก่อนคือหิวมากร้อนด้วยนะครับ ภายในงานก็จะมี การแสดงของน้องช้างคือแบบ น่ารักอ่ะชอบ ไม่มาถือว่าพลาดนะครับมาดูการแสดงของน้องช้างกันอ่ะฮุลลาฮุลลา เฮ้ฮุลลาฮุลลาไปทะเลเฮ้ <laughs> ชมการแสดงของน้องๆจบแล้วเราก็มาซื้อนะครับอ้อยให้กับน้องๆนะเพื่อเป็นของรางวัลให้กับเด็กๆน้องๆนะครับน้องช้างน่ารักมากคือบอก ที่จริงเรากลัวนะแต่ว่าวันนี้คือรู้สึกแบบ น้องๆอ่ะน่ารักอ่ะมาทำการแสดงให้เราได้รับชมทั้งเต้นทั้ง โชว์ความสามารถเราก็รู้สึกแบบ รู้สึกดีใจอ่ะวันนี้ คุ้มมากๆที่ได้มางานนี้บอกเลยใครไม่มางานนี้คือบอกพลาดมาก แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับสินค้าโอท็อปของชุมชนนะครับของภาคอีสานของเราและก็มาอุดหนุนมาให้รางวัลน้องช้างกันด้วยนะครับนี่ เหมาอ้อยไป100 บาทบอกว่าได้เยอะมากๆนะครับมัดหนึ่งก็20 บาทก็ เนี่ยแหละครับที่เห็น จะบอกว่าเดี๋ยวเดินให้เดี๋ยวนี้น่ารักมากๆเลยชอบน้องๆน้องๆมีชื่อหมดนะแต่ว่าจำไม่ได้ว่าน้องชื่ออะไรกันบ้าง เดี๋ยวหาตัวอื่นให้บ้างตัวนี้ให้เยอะแล้วไปตัวอื่นสิอ่ะ เด็กๆก็ไปกันเยอะนะครับน้องๆคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็พานะครับลูกๆหลานๆไปเที่ยวกันได้นะครับไปรับชมความน่ารักความสวยงามแล้วก็ไปรับชมศิลปะวัฒนธรรมการแสดงพร้อมกับนะครับมหกรรมแลกเปลี่ยน วัฒนธรรมนานาชาติด้วยนะครับวันนี้ก็ภายในงานมีครบเลยอย่าลืมไปเที่ยวไปชมกันนะครับ